ลุงแหวงครับ ทำใจ18 นาฬิกานะครับ อะไร ใจเย็น
มึงจะหัวเราะทำไม
แอคชั่น
ไป รอบเป็ด ไป กลับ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 
ขอช้าๆนะ นี่ของอันนี้ส่ง
อันนี้ส่งให้ไอ้เฮียนี่ อันนี้ของอันนี้เฮีย มึงจะไปแถว
สังที
ทางเฮียนะรถมันเปียกมึงไปพระรามห้าชาลุย มึงอย่าไปแถว อะไรวะไอ้โรงพยาบาลยังฮี
สังฮี
สังฮี มึงจะเกาะกลุ่มลงกันไตหมูเหรอ ยักกัง
แยกกัน
เออนั่นแหละไปยักกัง